ใน part นี้นะครับจะเป็นการใส่ particle และ sound effect นะครับ โดยเราจะใส่ particle ให้เกิด effect เวลาตัวละครชนกับตัว obstacle นะครับ โดยอันดับแรกนะให้เรามาตรงโฟลเดอร์ obstacle นะครับ ให้เราเลือกตัว effect explosion smoke นะครับ ลากมาใส่ในซีนนะครับ เราก็จะเห็นตัว ตัว play ของอ่า particle นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ particle เราเป็นสีม่วงนะครับ เพราะว่าตัว material มันหายไปนะครับ ให้เรามาในส่วนของ particle system ครับ เรามาตรง renderer นะครับ ให้เรามาดูตรงในส่วนของ material นะครับ ให้เรากดตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เลือก material เป็น default นะครับ default particle system นะครับ ให้เรากดลอง test play ตรงนี้นะครับว่า อ่า ตอนนี้มันเป็นควันแล้วครับ เป็น smoke นะครับ เมื่อเราทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คอีกจุดหนึ่งคือในส่วนของ setting นะครับ ให้เรามาดูตรง play on awake นะครับ ให้มันไม่โดนเช็คถูกเอาไว้นะครับ เพื่ออ่า จะได้ไม่ต้องให้มัน play ตอนแบบเริ่มเกมเลยนะครับ เราจะ play เมื่อเราสั่ง play เท่านั้นนะครับ โดยเราจะลากตัว object ของ particle นะครับ ใส่เข้ามาในตัวเป็นชายของ player นะครับ เมื่อเราใส่เข้ามาเป็นชายของ player นะครับ เราจะทำการเลื่อน particle ตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการทำเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เมื่อเราทำการจัดตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของ Script Player Controller นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการประกาศตัวแปรสำหรับเก็บตัว Object Particle นะครับ เป็น Public นะครับ Public Particle เป็น Particle System นะครับ แล้วให้เรานะครับทำการตั้งชื่อว่า Explode Particle นะครับ Explosive เมื่อเราประกาศตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ กด Save นะครับ แล้วก็ไปที่ Unity ครับ มาตรงตัวในส่วนของ Object Player นะครับ ให้เรานะครับมาดูตรง Script Player Controller ครับ จะสังเกตว่าจะมีช่องตัว Explosive Particle เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราลากตัว Particle ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ใส่เข้าไปนะครับ เปิดสคริปต์ขึ้นมาอีกรอบนะครับ ให้เรานะครับเมื่อเราใส่ตัว อ่า Object ในสล็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาเรียกใช้มันนะครับ ในผ่านตัวการเช็คการชนของ obstacle นะครับ คือคือเราจะให้ไอตัว effect นี้ทำงานเมื่อเราชนกับ obstacle หรือ game over นะครับ โดยเราจะมาเพิ่มตัว เราจะสั่งตัวแปรนะครับ ให้มัน dot play นะครับ ก็คือการสั่งฟังก์ชันสั่งเล่น particle นั่นเอง กด save ครับ แล้วไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า particle เราขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะทำให้ตัวละครหายเมื่อทำการชนกับตัว obstacle นะครับ แล้วก็จะเล่น particle ขึ้นมานะครับ โดยไปที่ในส่วนของ player controller นะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ โดยเราจะเป็น public game object นะครับ เป็น player model นะครับ กด save ครับ กลับไปที่ Unity นะครับ โดยเราจะมาดูตรง Object Player นะครับ เราจะทำการปิดส่วนของตัว Player เมื่อเราชนนะครับ โดยเราจะมาดูก่อนว่าตัวไหนคือตัว Model Player นะครับ อันนี้เป็น Basic เล็กนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จะเป็นในเป็นตัว Seaman ตัวนี้ครับ เราจะทำการปิดตัวนี้นะครับ เมื่อ Game Over นะครับ โดยเราจะมาตรง Player Controller นะครับ นี่คือตัวแปรที่ประกาศขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เราลากตัว Seaman เข้าไปใส่นะครับ แล้วกลับไปที่สคริปต์ครับผม เมื่อเราลากเข้ามาใส่นะครับ เราจะทำการสั่งปิดด้วยคำสั่ง player นะครับ player model dot set active นะครับ false นะครับ กด save ครับ กลับไปที่ Unity แล้วดูผลลัพธ์นะครับ โอเค ตอนนี้ เราคำสั่งเราทำงานแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่ม particle ตอนในตอนมันวิ่งนะครับ โดย ผมจะมาลาก particle ตัวใหม่นะครับ ที่โฟลเดอร์ particle ครับ ในส่วนของ dirt อ่า spatter นะครับ ลากออกมานะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาจัดการแก้ material มันใน renderer นะครับ ตรง material ครับทำการเลือก particle system ครับผม และในส่วนของตัว play on awake ในฟังก์ชันตัวนี้ให้เราติ๊กถูกมันเอาไว้นะครับ ให้เรานะครับเลื่อนตัว object เข้าไปเป็นชายของ player ครับ จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนประมาณนี้ ให้เราดูตรงจอนี้นะครับว่าเหมาะสมหรือยังนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อเราเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ในส่วนของตัว player controller ครับ เราจะประกาศตัวแปรสำหรับเก็บตัว particle ในการวิ่งนะครับ เป็น public นะครับ particle system นะครับ เป็นตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่า dirt particle นะครับ กด save ครับ กลับไปที่ Unity นะครับ ให้เรานะครับไปตรง script player controller นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใส่นะครับ เมื่อเราลากใส่แล้วครับ เปิดตัว controller อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรานะครับไปในส่วนของตัวอัปเดตนะครับ เราจะให้ตัว particle ตัวนี้หยุดเมื่อเรากระโดดนะครับ เราก็จะประกาศเป็น dirt particle นะครับ dot stop ก็คือหยุด play นะครับ เลือกฟังก์ชัน stop และให้มันกลับมา play อีกครั้งในส่วนของเมื่อมันแตะพื้นอีกครั้งนะครับ เราก็จะเป็น dirt particle dot play นะครับ และในส่วนของ game over นะครับ เมื่อ game over เราจะให้มันหยุดทำงานนะครับ เป็น dirt particle dot stop นะครับ กด save ครับ แล้วไปดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่าลองเล่นดูนะครับ ตอนแรกก็วิ่งมามันจะมีตัวเอฟเฟกต์ตามเท้านะครับ กระโดดจะหายนะครับ อ่ะแล้วถ้าเราชนล่ะ อ่ะจะหายไปหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของการอ่าใส่เสียงนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราจะมาตรง main camera นะครับ เราจะเพิ่มตัว audio source ให้มันนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เรามาเช็คใน main camera นะครับว่ามี audio source อยู่หรือเปล่านะครับ อ่าเรามี audio source อยู่แล้วนะครับ ให้เรานะครับ อ่า มาดูในส่วนของ projection นะครับ เราจะปรับมุมมองให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เป็น orthographic ครับ ทีนี้เกมเราก็จะเป็นแบบในรูปแบบ สอง มิติแบนๆแล้วนะครับ เพื่อ เวลากระโดดอะไรจะได้ดูง่ายกว่าแบบเป็นตัว perspective นะครับ ให้เรานะครับทำการมาในโฟลเดอร์ sound นะครับ และโฟลเดอร์ sound นะครับ มันจะมีในส่วนของ music clip นะครับ ให้เรานะครับ เลือกตัว music clip นะ music นะครับ ลากไปใส่ใน audio clip นะครับ แล้วให้ทำการนะครับเช็คติ๊กตรงคำว่า loop นะครับ เมื่อ loop เช็คแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ บี จี เอ็ม มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปทำในส่วนของ sound effect นะครับ เดี๋ยวผมจะ test บี จี เอ็ม ให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี บี จี เอ็ม แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำในส่วนของ ในส่วนของตัว Sound Effect ต่อนะครับ โดยเราจะมาที่ Player Controller Player Controller นะครับ เราจะประกาศตัวแปรสำหรับเก็บคลิปใส่ Sound Effect ของเรานะครับ เป็น Public นะครับ Audio Clip ครับ เป็นในส่วนของ Jump Sound นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะประกาศ Audio Clip ด้วยสองนะครับ เป็นส่วนของตอนชนนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Crash Sound นะครับ ทำการกด Save นะครับ แล้วมาตรงโฟลเดอร์ Sound นะครับ ให้เรานะครับฟังเสียงว่าเราชอบเสียงไหนนะครับ นี่เป็นเสียงระเบิดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเสียงของ ผมจะใช้เสียงนี้เป็นเสียงกระโดดนะครับ โดยเราจะมาตรง ในส่วนของตัว player player controller นะครับ เราจะลากตัวเสียงระเบิดมาใส่ใน crash sound นะครับ ลากตัวเสียงกระโดดมาใส่ใน jump sound นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ให้เรานะครับกลับไปที่ script player controller ครับ ให้เรานะครับ อ่า ทำการ เรียกใช้มันนะครับ ด้วย ตัว player audio นะครับ แต่ว่าใน player audio ตัวนี้มันยังไม่มีนะครับ เราจะทำการเพิ่ม player audio มาเป็นตัวแปรนะครับ เป็น private audio source นะครับ player audio อีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะเพิ่มในส่วนของ เป็น audio source ของ บี จี เอ็ม นะครับ private audio source นะครับ เป็นนี้เป็น บี จี เอ็ม audio นะครับ กด save ครับ ให้เรามาตรง player นะครับ เมื่อกี้เราประกาศเป็น private นะครับ เราเปลี่ยนเป็น public นะครับ เพื่อเราจะได้ลากมาใส่ได้นะครับ public audio source นะครับ กด save แล้วกลับไปที่ Unity อีกทีนะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับลาก audio source ในส่วนของ main camera นะครับ ใส่ตัว audio บี จี เอ็ม นะครับ เพื่อเอาตัวเข้าถึง audio source ตัวนี้นะครับ ส่วนอ่า object player นะครับ ให้เรากด add component นะครับ เป็นเลือกเป็น audio source นะครับ แล้วก็ให้เราทำการนะครับ ลาก audio source ตัวนี้นะครับ ใส่ในตัวนี้ครับ เราก็จะได้อ่า player audio และ บี จี เอ็ม audio มาแล้วนะครับ กลับไปที่ script player controller นะครับ ต่อไปนะครับเราจะสั่งเล่นเสียงกันนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ ผมได้ประกาศตัว audio clip มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีตัวเล่นเสียงแล้ว แล้วก็มีตัวคลิปเสียงที่จะจะเล่นแล้วนะครับ ให้เรานะครับเข้าถึงตัวเล่นเสียงโดยใช้ player audio ครับ สั่ง play one shot นะครับ ให้เรานะครับ อ่า ตัว jump sound มาใส่นะครับ ในส่วนของการกระโดด jump sound ตัวนี้มาใส่นะครับ แล้วก็ให้เราทำการนะครับ ใส่ volume scale นะครับ โดยเราจะให้มัน play ที่ความดังที่หนึ่งครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะทำการใส่เอฟเฟกต์ตอนตายนะครับ โดยผมจะมาใส่ในส่วนของ เมื่อชนกับ obstacle นะครับ โดยใช้ player audio นะครับ dot play one shot นะครับ เป็นในส่วนของ crash sound นะครับ ความดังที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ กด save แล้วทดสอบผลลัพธ์กันนะครับ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว game เรามีเสียง Sound Effect และ บี จี เอ็ม แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังมีเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อเรา game over นะครับ แต่ บี จี เอ็ม ยังเล่นอยู่นะครับ โดยที่ผมจะอยากให้ บี จี เอ็ม นะครับ หยุดทุกอย่างหยุดนิ่งเมื่อเราได้ตายและ game over นะครับ โดยให้เรามาตรงในส่วนของ Player Controller อีกครั้งนึงนะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของการอ่าหยุดเล่นตัว บี จี เอ็ม นะครับ บี จี เอ็ม นะครับ Audio นะครับ เราจะสั่ง stop มันนะครับ เมื่อตายนะครับ ก็จะ บี จี เอ็ม ก็จะ stop นะครับ กด save แล้วไปทดสอบผลลัพธ์อีกทีนะครับ อ่า ผมจะลองตายดูนะครับ ตอนนี้นะครับเกมเราก็ทำงานได้ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ